ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ชีวิตลำบากไม่มีแม้แต่บ้าน เปิดภาพล่าสุด พระเอกดังยุค 90 วัย 45 ปี ชีวิตพลิกผัน เป็นพ่อค้าตลาดนัด เป็นอดีตพระเอกที่โด่งดังในยุค 90 สำหรับอาทิตย์ ตั้งสวัสดิ์รัตน์หรืออาทิตย์ริว นักร้องและนักแสดงชาวไทย มีผลงานสร้างชื่อเช่น ไวร้ายไฮสคูลและไวร้ายเฟรชชี่ ปัจจุบันริวอาทิตย์ในวัย 45 ปี ที่ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ชีวิตพลิกผัน กลายเป็นพ่อค้าขายของมือสองที่ตลาดนัด ทรัพย์สินเงินทองที่เคยมี ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว ไม่มีแม้แต่บ้าน ริวต้องอาศัยอาบน้ำที่ปั๊ม หรือที่หนักสุดๆ คือต้องหาเงินรักษาอาการไบโพล่าที่เป็นมานานนับ 10 ปี ริวอาทิตย์ก่อนหน้านี้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ปัจจุบันต้องอยู่ตัวคนเดียวที่น่าเศร้าที่สุดคือ คุณแม่จากไปแบบที่ไม่ได้ล่ำลา ไม่มีใครแจ้งข่าว รู้เรื่องราวอีกที ก็ตอนที่เหลือเพียงแต่เท่ากระดูกแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ